สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย ฮ้อนบ่พี่น้องเอ้ย ยายปลูกผักหว่านบักพริกหว่านบักฮุ่งไว้ก็บ่เป็นตลอดมันแดดคักหลาย ยายก็เลยเอาผ้าสแลนมาบังแดดให้จักหน่อย ขนาดคนก็ยังฮ้อนเนาะต้นไม้มันสิทนได้แม่นบ่พี่น้อง ยายก็มาเฮ็ดกันเลยค่ะเฮ็ดไปตามความสามารถของเจ้าของนี่แหละค่ะสิรอให้มื้อยุลูกหยุดงานก็สิโดนโพดมันสิตายก่อนไหมค่ะ ก็เลยมาเฮ็ดไว้ชั่วคราว ขุดหลุม เลิกๆแน่ตื้นแน่ไปสั่นละพี่น้องให้หลานมาถ่ายคลิปให้ได้นี่ <laughs> ถ่ายคลิปไว้เบิ่งว่าตอนก่อนเฮ็ดเป็นจั่งซี้ตอนหลังเฮ็ดแล้วมันสิเป็นจั่งใดซั่นเด้พี่น้อง ขุดหลุมไปแล้วพี่น้องแดดแดด ยายสิเฮ็ดได้ส่ำใดบุฮ้อนคักฮ้อนแน่หลานน้อยนอนอยู่เถียง พามาหน้ามาให้ค่ะพี่น้องทราบหลานปิดเทอม เฮ็ดต่อก่อนจ้า แล้วแล้วพี่น้อง เขามาเซาห่มบ่ทันได้แล้วคักดอก ตะคนก็ฮ้อนต้นไม้เฮ็ดจั่งใดมันสิทนได้เนาะนี่จ้า เฮ็ดชั่วคราวไว้ซะก่อน บัดลูกหยุดงานจั่งสิให้ลูกเฮ็ดดีๆย้านมันตายก่อนเบี้ยบักพริกเบี้ยบักฮุ่งปลูกหว่านไว้ย้านบ่ได้ปลูกเบิ่งดูล่ะพี่น้อง ยายบ่อยู่บ้านสี่ห้ามื้อบางช่วง มันก็เกิดอยู่เด้ค่ะแม่นมันใหญ่หมดมันก็สิได้ปลูกพอได้ปลูกได้กินอยู่ ก็เลย ขึง <laughs> ขึงแดดบังแดดกลางเว็นไว้แหมพี่น้องมันจะมาฮ้อนแท้ อันนั้นก็สิเป็นหนานผักยายว่าสิเฮ็ดไปอีกอยู่ผ้าสะแลนเอามาแตะบ้าน สิมุงออกไปอีกอยู่พักก่อน ก็สิซอยบ่ให้ฮ้อน ไปช่วงหนึ่งอยู่ช่วงเที่ยงช่วงกลางเว็นนี่ก็แดดคักพี่น้องมันเป็นหน้าฮ้อนเนาะ เฮาก็อยากปลูกอยากหยังนั่นซื่อดอกธรรมดากะ เพิ่นก็กางสะแลนก่อนล่ะเพิ่นจั่งค่อยหว่านจั่งปลูกต้นบักฮุ่งเด้นั่นที่ยายอั่น เอาถุงปุ๋ยบังแดดไว้ให้นั่น เอามาปลูก ว่ามีน้ำหดว่าซั่นมันล่ะบ่แม่นบัดนี้แดด แก่มามันล่ะกำลังสิ ตุยไป <laughs> เลยเอาถุงปุ๋ยบังไว้ว่าสิเอาสะแลนคลุมไปฮอดพุ่นล่ะทันได้เฮ็ด ผักขานี่ก็สิติดอยู่ มันเป็นแนวตายยากเนาะพี่น้องนี่ติดหมดซุต้นแล้วล่ะ สายยางยายก็เปิดน้ำให้มันไหลไปนำหมู่นั้นให้มันซุ่มไว้ จ้าพักก่อนพักก่อนเอาซ้ำนี่ก่อนมื้อนี้ จ้า